ที่ผมยืนอยู่นี่คือช่องสกูนะครับ ช่องสกูนี้เป็นด่านที่เปิดเฉพาะ ชั่วคราวนะครับ ให้เฉพาะคนอำเภอบ้านกวดข้ามไปได้เท่านั้นถาม พี่วินแล้วเขาบอกว่าเดือนตุลาค่อยจะเปิดให้ คน ทางจังหวัดบุรีรัมย์ผ่านเข้าออกได้ คนทางอื่นก็ยังเข้าออกไม่ได้ครับ มีพาสปอร์ตอย่างผมก็เข้าออกไม่ได้ ก็จะให้ดูบรรยากาศครับมอเตอร์ไซค์นี่ก็มารอรับคนนะครับ เนี่ย ส่วนทางนั้นก็เป็นวิน วินรถขน ไว้ขนของข้ามแดนไปฝั่งโน้นของคนกัมพูชานะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์นี้ของเรา รับจากคนจากที่จอดรถเฉพาะคนอำเภอบ้านกวดเท่านั้นนะครับ เขามาเขาจะข้ามไปบ้านหลังใหญ่ ทางฝั่งโน้นนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี่คือช่องสกูนะครับ เป็นด่านชายแดนชั่วคราว ของอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ ข้ามได้เฉพาะคนในพื้นที่ครับในอำเภอบ้านกวดเท่านั้น เดือนตุลาก็จะเปิดให้คนทางจังหวัดบุรีรัมย์ข้ามได้เหมือนกัน ที่เห็นรถเข้าออกก็มี บ้านหลังใหญ่อยู่ฝั่งโน้นนะครับเขาบอกเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทางด้านหน้านะครับว่าเป็นยังไง ดูบรรยากาศ ฮะ ว่าจากกรุงเทพครับ <laughs> ไทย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 ได้บ่ครับนี่ โอ้พ่อได้ทายทางเจ้าหน้าที่ครับ ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ <laughs> ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ ก็ไม่กล้ากล้าถ่ายเจ้าหน้าที่ครับให้ดูชายแดนว่ามันเป็นอย่างนี้ เขายังไม่เปิดให้คนทั่วไปข้าม ให้ข้ามได้เฉพาะคนในอำเภอบ้านกวดประมาณนั้น ที่ถามข้อมูลจากพี่คนมาก็ ตุลาจะเปิดให้คนบุรีรัมย์เข้า ถ้าเปิด คนทางอื่นก็ยังเข้าไม่ได้ครับ มีพาสปอร์ตก็เข้าไม่ได้ เป็นการ เปิด ชายแดนการค้าขาย สำหรับคนในพื้นที่ครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นด่าน ชั่วคราวครับยังไม่ได้เปิดถาวร อันนี้ก็วินเป็นวินรถ รับจ้าง ก็เป็นบรรยากาศคนก็ยังไม่มากครับเพราะว่าให้ผ่านได้แต่คนบ้านกวดนะ ให้ดูเด็ก หนังเล่นอันนี้จั่วจั่วอยู่นี่ก็ รับจ้างไว้ขนสินค้า ของคนเขมรนะครับก็จะมีรถสินค้ามาส่งแล้วก็ขนข้ามไปฝั่งนั้นก็สินค้าการเกษตรนั่นเลยครับ เขาก็ว่าบุหรี่ปลอมนะฮะ <laughs> เข้าไม่ได้เขาให้ถือได้คนละคัตตันเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเหมือนกับนำไปสูบเองอะ ถ้าถือเยอะกว่านั้นเขาถือว่านำไปขาย จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ ช่องสกูนะครับ นี่มาครั้งแรก ผมก็ ไม่รู้ว่าอันนี้มอไซค์เขาเขารับจ้าง ยิ่งส่งไปที่ด่านตรงจุด ป้อมชายแดนแต่แต่ผมจะไม่ขึ้นมอเตอร์ไซค์นะครับผมจะ ดู ดูบรรยากาศ <laughs> ให้ดูบรรยากาศที่ช่องสกูครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ไป เสร็จแล้ว รถที่มาจอดนี้เขาบอกว่าไปไปบ้านหลังใหญ่ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับที่ช่องสกูว่าเป็นยังไง จุด ที่จุดจอดรถมานะครับ ก็มาเข้าที่จอดรถเสียคนละ ยี่สิบบาทนะครับแล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ส่งไปอีกทีที่ด่านชายแดนเดี๋ยวเดียวนะครับผมจะไปดูข้างในอีกว่าเป็นยังไง สำหรับข้างในนี้จะจอดรถพ่อค้าแม่ค้านะครับใครจะมาจอดตรงนี้ก็ได้ ไม่เสียตังค์แต่ว่าตรงนั้นเสียตังค์ต้อง พกบัตรจะเขาจะมีคน ดูแลเดี๋ยวผมจะ ให้ดูตลาด ตรงช่องสกูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นตลาดนัดหรือตลาด ถาวรชายแดนเป็นตลาดนัดครับแม่ค้า กำลังมากางของขายครับ จะให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงตลาด ชายแดนช่องสกู เป็นช่องสกู สุรินทร์ <laughs> อันนี้เก็บแล้วบ่ครับ เอ้าบ่ เขามีทุกวันอาทิตย์หรือมีทุกมื้อ มีทุกวันอันนี้ตลาด ช่องสกู อืม เดี๋ยวผมจะ พาเดินดูตลาดนะ เป็นยังไง <laughs> ขายถูกถุงยี่สิบบาท อันนี้เป็นตลาดเช้าเขาเก็บไปแล้วหน่อยๆ <laughs> อันนี้ขนมขนมเหลือเยอะกว่าเพื่อน <laughs> มิตซีลี <laughs> ครับ มาไกลเอาให้คุ้มที่เดียวครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ พาเที่ยวด้วย งั้นมันไม่ขึ้น <laughs> มาช่องสกูครั้งแรกครับ เพิ่งเคยเห็นผมจะให้ดูบรรยากาศ ตรงตรง ทหารนี่เข้าเข้าไปได้บ่ครับ
จ้ะ
ต้องต้องปั๊มพาสปอร์ตบ่
ต้องขอเพิ่น
อัน
บ่ ถ้าถ้าบ่แม่นคนบ้านกวดต้องใช้พาสปอร์ตแม่นบ่
เขาบ่ได้
บ่ได้เลย
นี่นี่เฉพาะคนบ้านกวดอย่างเดียวมีพาสปอร์ตกับเขาบ่ได้บ่
อันนี้ก็บ่ฮู้ต้องไปถาม
บ่ โอ้โอ้ต้องถามเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แม่น
ถาม
โอ้เดี๋ยว
ข้างหน้า
โอเค
แต่ว่ามื้อนี้
ถามถามทหารนี่หรือหน้าด่าน
นี่ถามเพิ่น
ทหารก็รู้เลยแมันบ่
นี่ตรงนี้ กระทั่งเขาอยู่นี่เขาคุ้มอยู่นี่เนาะ
อ๋อ
บ่อันนี้เพิ่นเขาไปฮอดหน้าด่านได้อยู่
เออ
แต่ว่าไปฮอดพุ่นน่ะ
โอ้เข้าเข้าข้างพุ่นบ่ได้
จ้า
มื้อนี้ผมเข้าแค่หน้าด่านนี่ได้อยู่
จ้าหน้าด่านข้างในนี่แหม
โอเคมันมันมันไปไกลอีกบ่ปาก
บ่บ่ไกลดอกจ้ะ
ย่างย่างไปถึงอยู่เนาะ
สองสามร้อยเมตร
ครับครับ
เขาไปเบิ่งเลย ไปขอไปถามมาเบิ่งข้างนอกเขาบ่ฮู้ดอกต้องไปถามข้างใน
โอ้เฉพาะคนบ้านกวดบ่ ตกหลี
เขาได้อยู่
<laughs>
น่าจะให้เขา
เดี๋ยวพาดูตลาดบ้านกวดก่อนนะครับด่านชายแดน มะพร้าว อันนี้เป็นตลาด ทั่วๆไปของบ้านกวาดนะครับ ก็ ก็เหมือนทั่วไปอาจจะเดินหรืออาจอาจจะไม่เดิน เดี๋ยวดูนะครับ
ลูกอันนี้ทำไมไม่มากิน
ทางนั้นก็เหมือนเหมือนกัน
ไอใส่ทั้งลูกเลยนี่สงสัยเอาหวยแน่
เขาก็ วัตถุประสงค์ก็เปิด ให้คนสองพื้นที่เข้าออกประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะพา เดินไปที่ มะพร้าวขายลูกเท่าไหร่ครับ
สิบห้าครับ
สิบห้า เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาด้วยครับเด้อ <laughs> เมื่อ
หน้าด่านได้ครับมาถึงหน้าด่าน
ครับ
ลองคุยกับเขาหน้าด่านเอาครับว่าตมอะไรก็อยู่นั่นเลยครับ
อ๋อต้องถามตมอีกทีนี่ว่าได้ไม่ได้
ถามทหารครับ ถามทหารนะครับ
อ๋อครับ อันนี้ผมถามข้อมูลจากพี่เจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่า มีพาสปอร์ตอย่างผมก็ข้ามไม่ได้เหมือนจะให้ข้ามเฉพาะคนในอำเภอบ้านกวาด ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้เท่านั้น <laughs> แต่ที่เห็นรถเยอะ เขาบอกว่ามันมีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งอยู่ทางฝั่งโน้นบอก <laughs> ผมดูแล้วมันก็ใช่แหละครับโง่เฮงคนมาทั้งนั้นเลย <laughs> เออ เดี๋ยวนะครับผมผมจะเข้าไปถามด้านในนะว่าเข้าได้หรือไม่ได้แต่วันนี้ผมไม่เข้านะครับ <laughs> ผมจะถามว่าอันนี้ผมมาเที่ยว ให้ดูบรรยากาศชายแดนทาง จุดผ่อนปลนช่องสกูครับ ตรงนี้ ขอบคุณนะพี่นะครับ <laughs> เดินจะถึงช่องสกูนะฮะตรงด่านชายแดนแล้วนะครับ เขาจะมี เหมือนรถของคนเขมรรถเข็นเนี่ย เขาพูดอะไรไม่รู้ก็เหมือนกับว่ามารอสินค้าแล้วก็เข็นข้ามแดนไป ครับวินช่องสกูก็คือ วินสำหรับขน ขนของขนผักขนอะไรไปประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ อาจจะอาจจะ ได้แค่ถามนะครับว่าจะไปได้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะดูนะครับ ว่าไปได้ไม่ได้ เขาทะเลาะกันบ่ <laughs> ช่องช่องสกูนี่อำเภออย่างครับ
เป็นปุ๋ย อำเภอบ้านกรวด
บุรีรัมย์เด้เนาะ จังนั่งมอไซค์เข้ามาหม่องจอดรถมานี่จักบาท
สิบบาทครับ
สิบบาท
คนละสิบ
เรา เมื่อกี้ก็ถามมาว่าคนท้องที่ค่อยข้ามได้แม่นบ่
ครับ
ถ้ามีพาสปอร์ต
ช่วงนี้พาสปอร์ตก็บ่ได้คือกัน
บ่ได้คือกัน
ครับ เพราะว่าเขาถ้าได้เปิดแต่มันเดือนตุลานี่ล่ะ
ก็ อ๋อ
เพราะว่า เพราะว่าเดือนตุลานี่ล่ะว่าสิเปิดจังหวัดบุรีรัมย์เขาแต่มึง
อ๋อเทิงเทิงจังหวัดแม่นบ่ ผมผมว่าจะไปถามเจ้าหน้าที่ผมไม่ไปแล้วนะครับพี่เขาวิ่งวินอยู่นี้เขารู้รู้แน่ๆคือ ก็เหมือนน่าจะเหมือนพี่เขาพูดนะครับ ให้เฉพาะคนในอำเภอบ้านกวาดเดือนตุลาก็จะเปิดให้ทั้งจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
ครับได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะ
<laughs>
ว่าเดือนตุลานี่ล่ะ
อ่าฝั่งโน้นเขาก็จะมีรถสองแถวครับ อ่าถามลุงที่รับจอดรถเขาบอกว่า คนที่มารถมาจอดไป <laughs> ไปบ้านหลังใหญ่ฮะบ้านหลังใหญ่ก็น่าจะรู้คือไปไหนประมาณนั้น คนที่ข้ามไป ก็น่าจะไปประมาณนั้น สำหรับตรงนู้นผมคงไม่เดินไปมั้ง เดี๋ยวเขาจะหาว่า เขาให้ย่างไปได้บ่ครับ เราหัวได้อยู่แม่นบ่โอ้ <laughs> ผมจะให้ดูบรรยากาศ ช่องสกูนะครับ คนที่ไม่เคยมาเห็นให้ให้ดู วินทางโน้นเป็นวินสำหรับ รถถ่ายขนสินค้า ครับ มามาเอาให้มันคุ้มไหมครับมันมาไกล บักพร้าวจักสามหน่วยครับ
แบบใดครับ
หืมเอาแบบกินน้ำไหม
เลือกเอาแบบเอาแบบไหน ห่วย
โอ้ผมมันสิเรียกเป็นครับ อันใดมีน้ำแซ่บไง <laughs> โอ้ย แม่นบ่เหรอ ว่ามันสุมดอนบ่น้ำแซ่บ อืมออนไลน์มันสม
อันนี้ผู้นึงเพิ่นกินไปแล้วตัว
นี่เป็นแบบข้าวพื้นบ้านนี่นี่เนาะ
บ่ฮู้เด้ออันในหวานหวานบ่ฮู้เด้อ
ครับบ่เป็นหยังพ่อค้าก็บ่ได้ซิมก่อนเฮียน
แม่นบ่
ตัดต่อครับ
ตัดต่อจังได๋
ก็ได้ไปตัดต่อ จะตัดต่อให้รู้ว่ามะพร้าวที่นี่เขาขายลูกสิบห้าบาทครับ อ่ะเอ้าเหรอบ่ เอา ตอนนี้มะพร้าวมันแพงเขาขายสี่สิบห้าสิบแล้วข้างใน ก็เลยจะถ่ายไป ซื้อๆนะครับเนาะ พ่อค้าเพิ่นมาขายช่องสกูครับ อำเภอบ้านกวด เอ้าช่องนี้เพิ่นเปิดมาโดนไปลืมถาม หลายปีแล้วบ่ บ่ คือปล่อยแต่คนอำเภอบ้านกวดข้ามว่ะ เออย่านคนหลายซั่นบ่ แค่แค่ปล่อยแค่อำเภอบ้านกวดนี้เห็นรถจอดก็เยอะแล้วนะครับ <laughs> ถามลุงแล้วเขาบอกว่ารถไปบ้านหลังใหญ่คือรู้ว่าไปไหน ไปวัดครับ อันนี้พ่อค้าสมัครเล่นบ่ครับหรือขายอาชีพเลย
อันนี้อีกคนหนึงบ่บ่อยู่ครับ
โอ้
ลูกพี่บ่อยู่ครับ
เบิ่งเบิ่งคนพานะเบิ่งคนนี่
ลูกพี่ลูกพี่พาครับ
อันนี้ที่ผมจะพูดก็คือที่ฝั่งปอยเปตเขาขายลูกละห้าสิบบาทนะครับ ก็ลูกใหญ่ลูกเล็กเหมือนกัน ลูกใหญ่หกสิบบาท แต่ข้ามมาลงเกลือฝั่งเราลูกละยี่สิบห้าบาทนะ แล้วก็ ที่ทางเกาะกงก็ ประมาณเดียวกันราคาบ้านเราถูก ฝั่งนู้นจะแพงกว่าทุกอย่าง กลับแล้วนะครับ จะให้ดูตอนขากลับ ตลาดช่องสะโกครับ อันนี้แม่ค้าเขาเก็บหมดแล้วเขามี มีตลาด คล้ายๆตลาดนัดมากลางชั่วคราว
เฮาบ่โกงนี่
เดี๋ยวเขาลูกตู้มาว่างเปะลงเลยในตลาดเช้าเนี่ย
อืม
ขันตาสั่งเฮาบ่โกงนี่ เขา เอาทุกมาหันเลยไหม
ช่องจอมเนี่ยยกไปเลยเลย
ของก็ขายถูกนะครับ ถุงละยี่สิบบาท ได้เยอะ ช่องสะโก ช่องสะโกเป็นด่านชายแดนไทย กัมพูชาของอำเภอบ้านกวดครับ ก็มาถึงจุด รับฝากรถนะครับ ยี่สิบบาท เห็นรถจอดเยอะๆอย่างนี้ คนจอดไป บ้านหลังใหญ่ก็คือฐานของคาสิโน ทางฝั่งตรงข้ามบ้านกวด แต่ว่าข้ามได้เฉพาะคนบ้านกวด งั้นแสดงว่าคนที่ข้ามไปเล่นฝั่งนั้นก็มีแต่คนบ้านกวดครับ แค่คนบ้านกวดยังใหญ่เยอะ ไปเยอะกันขนาดนี้ เขาไม่ให้คนจังหวัดอื่นข้ามมา และแม้แต่คนบุรีรัมย์จะข้ามไปได้ก็เดือน เดือนตุลา แต่ว่า คนจังหวัดอื่นก็ข้ามข้ามไม่ได้เหมือนกัน ก็เลยคงจะจบ
นี่ได้ข้าวไหมนี่
เพียง ไม่ได้เข้าครับ เขาให้เข้าแต่บ้านกวด
โอนไป ทำไมว่าเดิน อ๋อ เอา
<laughs> ก็เข้าได้แต่บ้านกวด
ยายนี่จะทำอะไรเหรอ
ที่อื่นเข้าไม่ได้
ตำยั่วซาลาเซ
อันนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ